เฮ้ยสวัสดีค่ะ อ๋อ อยากได้เสื่อโยคะเหรอ เดินไปร้านวิภารัตน์นะคะ ตรงตรงซอยห้านะคะ อะไรนะ ปิด อ๋อ เอาอย่างนี้นะคะ มารับที่ที่บ้านได้ไหม หรือจะให้ส่งไปให้ อ๋อ ได้ค่ะได้ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าสนใจอีกครั้งหนึ่งน่ะ โทรมาใหม่นะคะ หรือว่าติดต่อกันอีกทีนะคะ ต้องขอโทษด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
อะไรวิ ได้ยินว่าไปขายเสื่อมาเป็นไงล่ะแม่ค้าขายเสื่อโยคะขายดีปะล่ะได้ปะ
มันไม่ได้สิ เมื่อกี้นี้ก็เขาโทรมาแล้วก็ขายไม่ได้อ่ะ เขารู้สึกว่าไม่ประทับใจแล้วไง ไปร้านแรกเราไม่เจอ แล้วเขาก็คิดว่าร้านถัดไปเขาต้องปิดอีกอ่ะ เขาก็เลยไม่เอา
เหรอ เออแล้วจะทำกันยังไงอ่ะแล้วจะขายยังไงเนี่ยทำไงดีอ่ะ
ก๊อกก๊อกก๊อกฮัลโหลฮัลโหลคุณครูครับ วิธีนี้มันมีวิธีแก้ไขได้ง่ายนิดเดียวเองนะครับ
จริงเหรอ มันง่ายยังไงอ่ะ
ครับ ใน Facebook เนี่ยนะครับเขามีฟังก์ชัน Marketplace หรือว่าตลาดนัดออนไลน์ด้วยนะครับ เขาสามารถให้เราเนี่ยเข้าไปซื้อแล้วก็ไปขายสินค้าได้ฟรีๆ โดยไม่ต้องเปิดเพจร้านค้าก็ได้นะครับ แถมยังสามารถตั้ง location เนี่ยให้ผู้ซื้อเนี่ยเขารู้ว่าเราอยู่แถวไหนเพื่อจะได้มีการนัดรับสินค้ากันได้ด้วยนะครับ
มันสุดยอดมากขนาดนั้นเลยเหรอคะ อย่างนี้ต้องลองแล้ว
น่าสนใจมากเลยเนี่ยโอ้สรุป Marketplace นี่พูดก็พอเข้าใจอยู่แต่จริงๆเป็นยังไงล่ะคุณนม
ครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยดีกว่านะครับ
สูงวัยดิจิทัลตอน ขายสินค้าและบริการบน Marketplace
ครับคุณครูพี่ๆครับ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่การโพสต์สินค้าลงใน Facebook Marketplace หรือว่าตลาดนัดออนไลน์ของ Facebook กันเลยดีกว่านะครับ ง่ายๆนะครับ เพียงไม่ถึง สี่ถึงห้า ขั้นตอนด้วยซ้ำไป เราก็สามารถโพสต์ขายสินค้าในตลาดนัดออนไลน์ของ Facebook ได้แล้วนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ให้เข้าไปที่ Facebook เรา แล้วก็ดู แท็บที่มันเป็นสัญลักษณ์คำว่า Marketplace ตรงหน้าจอเราได้เลยนะครับเราเอานิ้วจิ้มเข้าไปเลยครับปิ๊งทีเดียวเห็นไหมครับเราก็จะเจอสินค้าต่างๆที่เขาขายกันในตลาดนัดของ Facebook นะครับทีนี้เราก็ให้หาคำว่าขายนะครับกดไปที่คำว่าขายได้เลยนะครับ พอเรากดไปที่คำว่าขายได้แล้วนะครับแล้วก็จะมี pop-up กล่องข้อความขึ้นมาว่าสร้างรายการสินค้าใหม่เขาจะแบ่งเป็นสามหมวดนะครับคือสินค้าแล้วก็ยานพาหนะแล้วก็บ้านสำหรับขายหรือว่าเช่านะครับถ้าสินค้าของคุณครูวินะครับเป็นเสื่อโยคะเราก็กดไปที่สินค้าได้เลยนะครับ แล้วก็เพิ่มรูปภาพนะครับเห็นไหมครับ หลักการในการเพิ่มรูปภาพนะครับเราก็พยายามเลือกรูปภาพสินค้าที่มันมีหลายมุมหลากหลายมุมมองของสินค้าเราหรือถ้ามีภาพคนกำลังใช้สินค้านั้นได้ก็จะดีมากๆเลยนะครับอ่าผมก็เพิ่มไปห้ารูปภาพนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โดยภาพสินค้าเนี้ยจะต้องอยู่ในมือถือเราซะก่อนนะครับกด เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับเขาให้โพสต์ได้ถึงสิบรูปนะครับแต่ตอนนี้ผมเอาแค่ห้ารูปก็เพียงพอสำหรับมุมมองต่างๆของเสื่อโยคะแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ตั้งชื่อสินค้านะครับเสื่อโยคะนะฮะ เสื่อโยคะเสร็จตั้งชื่อเสร็จนะครับเสื่อโยคะ แล้วก็ให้ตั้งราคานะครับเราก็ตั้งราคาไปเลยนะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับหมวดหมู่เสื่อโยคะเห็นไหมครับแล้วก็มีคำว่าสภาพนะครับสภาพสินค้าเราเป็นยังไงเห็นไหมครับมีทั้งใหม่หรือว่ามือสองแต่สภาพเหมือนใหม่หรือมือสองสภาพดีหรือมือสองแต่สภาพพอใช้นะครับเสื่อโยคะของครูวิเนี่ยก็น่าจะเป็นสินค้าใหม่ใช่ไหมครับก็เลือกใหม่ได้เลยนะครับแล้วก็มีคำอธิบายเช่นเสื่อโยคะทำมาจากวัสดุอะไรนะครับใช้ดีใช้ทนทานรับประกันยังไงก็บรรยายสรรพคุณของเสื่อเราไปนะครับนะแล้วก็อาจจะมีการตั้งรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับและก็จะมีฟังก์ชันนี้นะครับซึ่งเก๋มากๆเลยผมชอบมากๆเลยก็คือคำว่าซ่อนจากเพื่อนเห็นไหมครับมันจะมีปุ่มปัดซ้ายคือปิดอยู่ซ่อนจากเพื่อนนะครับถ้าเราอาจจะมีความลับบางอย่างหรือว่าวัตถุประสงค์บางอย่างที่ไม่อยากให้เพื่อนเห็นว่าขายสินค้าตัวนี้นะครับก็ปัดขวาเปิดมันซะเป็นซ่อนจากเพื่อนนะครับแล้วก็อาจจะมีตัวเลือกสินค้าเพิ่มเติมนะครับเช่นเพิ่มสีเพิ่มแบบหรืออะไรต่างๆนะครับ หลังจากที่เราลงรายละเอียดสินค้าพร้อมรูปพร้อมราคาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เช็คเขาก่อนทีหนึ่งนะครับว่าเป็นไปตาม สินค้าของเราไหมหลังจากที่เราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก็กดคำว่าเผยแพร่ด้านบนได้เลยนะครับ ตึ้งเห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วครับเท่านี้สินค้าของเราก็จะถูกโพสต์ไปใน Facebook Marketplace แล้วนะฮะแต่สินค้าของเราเนี่ยมันยังไม่แสดงผลทันทีนะครับเพราะว่า Facebook เนี่ยเขาจะใช้อัลกอริทึมของเขาในการตรวจสอบสินค้าเราก่อนว่าเอ๊ะเป็นสินค้าที่ผิดกฎหรือเปล่านะครับเช่นเป็นสินค้าลักษณะต้องห้ามนะครับเป็นยาหรือว่าเป็นอาวุธหรือเป็นสินค้าที่ผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับเขาก็จะใช้เวลาตรวจสอบไม่นานนะครับแล้วเขาก็จะ Public หรือว่าเผยแพร่สินค้าของเราให้ทุกคนเห็นเท่านี้เองแหละครับง่ายๆเห็นไหมครับใช้เวลาไม่ถึงสามนาทีด้วยซ้ำไปในการโพสต์ขายสินค้าใน Facebook Group นะฮะ โอ้โหถามดีมากๆเลยครับคุณครู มีคนเห็นแน่นอนครับโดยในหน้าโพสต์สินค้าเราเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะมันจะมีคำว่าแชร์อยู่เราสามารถกดคำว่าแชร์นะครับแล้วเราก็สามารถคัดลอกลิงก์นะครับหรือจะกดไปที่คำว่าแชร์ในกลุ่มก็ได้นะครับโดยการเลือกให้ไปโพสต์สินค้านี้มันถูกไปแชร์ในกลุ่มต่างๆที่เราเป็นสมาชิกหรือว่าในกลุ่มที่เราสร้างขึ้นไว้เองก็ได้นะครับ
โอ้โห Marketplace ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเราเลย เออ มีอะไรต้องขายตั้งเยอะแยะ อืม แต่ที่สำคัญเนี่ยนะ มันยังมีบทเรียนที่เรายังต้องเรียนรู้อีกนะ มันถึงจะขายได้ เผลอๆจะขายได้ดีกว่านี้ ไป ไปเรียนด้วยกันนะคะ
เห็นไหมคะ มันง่ายนิดเดียว อยากให้ทุกท่าน มาเรียนด้วยกัน มันสนุกมากและมันง่ายกว่าที่คิดค่ะ มา มาเรียนด้วยกันแล้วตามติดตามพวกเรานะคะ มันจะสนุกกว่านี้อีกค่ะ